สวัสดีมิตรรักแฟนเกมนะครับเจือฮ่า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  วู้ฮู้ตึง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 วู้ฮู้ เป็นไง โอเคนะครับผมตามชื่อคลิปเลย จะบอกว่ามันบั๊กเองนะครับ พี่พีบอกแล้วว่าพี่พีไม่สนับสนุนเวอร์ชันที่มัน hack ที่มันโกงใช่ไหม แต่อันนี้ไม่ได้โกง มันบั๊กเองนะครับผมก็คือวิธีการฟาร์ม amber แบบใหม่นะฮะ โอ้โห ผู้พัฒนาทำอะไรพี่พีไม่ได้จริง ๆ เลยนะเนี่ยอ่ะตอนนี้นะครับผมพี่อยู่กับน้องทาเปจาลาจาริยาหนตุ ไป โอเค วิธีที่พาไปนะครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันหน้าถ้ำเลย ไปฟาร์ม amber กันในถ้ำนะครับผม พี่จะบอกว่า วิธีนี้นะครับต้องยกเครดิตให้น้องคนหนึ่งนะครับ ทักมาบอกพี่ใน inbox แฟนเพจนะ น้องมีชื่อว่าน้องไทม์นะครับผมแล้วก็ทำช่องที่มีชื่อว่าผมรีไทม์ ZCH ถ้าพี่อ่านชื่อผิดนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะ อันนี้นะครับน้องทักมาบอกเลยก็เลยรู้วิธีนี้นะครับ แล้วพี่ก็ทำการทดสอบแล้วนะครับ มันได้ผลจริง โอเค เราไปกันนะฮะคือที่เขาไปทำน่ะเขาทำอยู่ถ้ำหิมะไงแต่ว่าพี่นะครับจะพาน้องมาทำที่ถ้ำนี้นะครับทำตั้งแต่การพาเข้าไปในถ้ำเลย ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะพี่เองอ่ะวางเตียงไว้ในถ้ำแล้วล่ะเอาลืมปรับภาพอีกแล้วเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวภาพจะไม่สวยนะฮะ อ่ะเอาออกนะครับเอาหมดประหยัดแบตเตอรี่ออกนะครับเนี่ยถ้าน้องคนไหนนะครับ lag อ่ะลองทำแบบพี่ก็ได้นะ คือตั้งค่านะครับเนี่ยโหมดเนี้ยน่ะ preserve battery mode เนี่ยนะครับผมก็มาติ๊กไว้นะถ้าอยากภาพสวยก็ออกแบบนี้นะครับโอเค เมื่อกี้พี่พูดถึงไหนแล้ววะ จะพาน้องนะครับเข้าถ้ำนี้นะครับตั้งแต่ปากถ้ำเลยเผื่อว่าผู้เล่นใหม่นะครับที่ลงถ้ำเยติไม่ไหวนะครับก็มาลงถ้ำนี้ก็ได้ เอาคุณทาเปอะไรของคุณมาเนี่ย มาลงถ้ำนี้ก็ได้นะครับผมเพราะว่ามัน drop ในจำนวนที่เท่ากันเลยนะครับ ที่พี่ทดสอบดูนะ ไปกันไปกันไปกัน ถึงยังเนี่ยปากถ้ำยังเนี่ย มันจะถึงแล้วนะ โอเคเดี๋ยวพี่ถึงปากถ้ำแล้วก็พี่ request แมงมุมแป๊บหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวพี่พาไปว่าเข้าถ้ำเส้นทางมันไปยังไงนะครับผมแล้วไปเจอกันที่ artifact เลยนะ เอ้ยถึงแล้วนี่หว่าโอเคงั้นเดี๋ยวพี่ request แมงมุมแป๊บนึงนะครับผมโอเคครับผมมาแล้ว คุณอารานิโอนะครับบางทีพี่ชอบอ่านอารันโกแปลกว่าทำไมอ่านอารันโกวะเห็นก็เห็นอยู่ว่าไม่ใช่นะมาเข้าไปในถ้ำนะครับเข้าไปในถ้ำนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะผู้เล่นเก่าก็อย่าเบื่อละครับผมเพราะว่าทุกวันนี้นะครับก็ยังมีน้องนะครับถามพี่แบบเรื่องง่ายๆอ่ะน้องก็ยังมีน้องถามอยู่นะครับนั่นแสดงว่าเห็นว่าเกมเราก็ยังมีคนเล่นใหม่อยู่ตลอดนะครับ อย่าแหลกอย่าหลุดนะแหลกได้แต่อย่าหลุดนะครับ มาเข้ามาในถ้ำนะครับผมให้เอาน้องนะครับ ไปซ้ายตลอดเลยนะไม่ต้องไปสนใจขวานะครับถ้ำนี้จะลงง่ายมากนะครับจะมีระยะทางที่เราจะต้องต่อสู้กับสัตว์จริงๆอ่ะแค่ระยะทางสั้นๆเท่านั้นนะครับไปกันไปซ้ายนะครับเนี่ยพี่ยังไม่ไปขวานะไปซ้ายเลยครับซ้ายนะครับนี่ซ้ายไม่ต้องมองทางขวานะครับติดซ้ายไปเลย อย่าแหลกหลายอย่าแหลกหลายอายเขาไปดีดิ ฮ่า โอเคครับนี่พี่ไปซ้ายเห็นปะนี่ทางแยกหรือเปล่าทางแยกหรือเปล่าเอาไม่ใช่ดิไม่ใช่ก็ไปซ้ายก่อนไปซ้ายต่อนะครับ นี่ถึงยัง ยังไม่ถึงนะเดี๋ยวมันต้องไปทางซ้ายนะครับ เห็นปะไม่เจอสัตว์เลยนะครับจะมีระยะทางที่เราต้องต่อสู้กับสัตว์จริงๆอ่ะสั้นๆเองนะ พี่พยายามไปซ้ายที่สุดเลยนะครับผมเนี่ยอะไรขวางอยู่ก็ช่างนะครับพี่จะไปให้ชิดกำแพงที่สุดนะครับเพื่อให้น้องผู้เล่นใหม่เข้าใจนะเอาไปซ้ายนะครับซ้ายต่อไป ถึงไหนแล้ววะเนี่ย <laughs> เหมือนจะไปช้าว่ะ นั่นแหละอ่ะไปซ้ายแล้วกันไปซ้ายนะครับหลบไปหินหน่อยเดี๋ยวมันจะแทงตูดนะฮะ เห็นไหมครับตามนี้เลยนะตามพี่มาเลย เมื่อกี้นะครับพี่ออกไปดูโพสต์ในชุมชนพี่อ่ะคือพี่โพสต์ก่อนที่จะมาอัดคลิปนี้เนาะ น้องส่วนใหญ่นะครับผมรู้แล้วเดาถูกด้วยนะครับแต่ก็ทำคลิปแล้วกันถือซะว่าบอกน้องที่ยังไม่รู้นะครับเพราะแน่นอนแหละว่าก็ต้องมีคนส่วนใหญ่ยังไม่รู้แหละแต่น้องที่แบบเก่าเกมแล้วไง ดูช่องเยอะนะครับผมดูหลายช่องดูช่องต่างชาติดูอะไรเงี้ยก็เลยรู้นะครับนี่นะตามนี้นะน้องนะสังเกตนะครับจะมีทางเข้าที่เป็นเหมือนเหลี่ยมๆแบบเนี้ยเหลี่ยมๆเหมือนกับเป็นรอยแบบ ใครเอาเฉาะเป็นเหลี่ยมๆไว้เนี่ยแหละไม่รู้จะพูดยังไง นั่นแหละครับผมน้องส่วนใหญ่รู้แล้วแล้วก็พี่นะครับชิดซ้ายชิดซ้ายนะครับนี่ไม่มีทางไปนะชิดซ้ายอยู่นะ พี่แบบว่ามีใครมาบอกพี่นะครับพี่ก็ขอให้เครดิตคนนั้นแล้วกัน น้องทามอาจจะไปดูช่องฝรั่งมาแล้วมาบอกพี่ก็ถือว่าน้องทามก็ยังมีน้ำใจมาบอกนะแต่น้องที่รู้แล้วไม่บอกนี่ก็คือ ก็มีน้ำใจ <laughs> แต่มาบอกไม่ทันแล้วกัน ถึงทางออกแล้วครับผมนี่ทางออกจะเป็นอย่างนี้นะฮะนี่ชิดซ้ายอยู่นะครับนี่ทางออกเขียวๆแบบนี้นะครับแสดงว่าเรามาถูกทางแล้วนะครับถึงแม้ว่าเราไม่มีแมงมุมนะครับพี่ว่าน้องส่วนใหญ่ก็สู้ได้นะเพราะถ้ำนี้นะครับสัตว์ไม่โหดจะเป็นเลเวลไม่สูงมากนะครับนี่ไปตามนี้เลยนะครับแล้วก็ชิดซ้ายอยู่นะนี่ยังชิดซ้ายอยู่เนี่ยออกจากถ้ำมาก็ชิดซ้ายนะครับ แล้วก็จะมีทางลงไปข้างล่างนะครับ กระโดดลงเลยครับไม่ตายครับไม่ตายไปเลยตึ้งนี่นะครับผม แล้วก็ตรงไป นี่พี่ยังซ้ายอยู่นะพี่ยังไม่เลี้ยวไหนเลยนะครับ นั่นแหละครับผมไปเลย พอมาถึงจุดหนึ่งนะครับมันจะเป็นจุดที่แบบว่าเราต้องไปเองคนเดียวนะครับ เพราะว่าสัตว์เข้าไม่ได้นะครับเราต้องไปด้วยตัวเอง ไปกัน ตะขาบเหรอ ไม่กลัว เข้าได้ไหม เข้าไม่ได้แล้วเห็นปะนี่นะครับเนี่ยติดแบบนี้นะ เราก็กระโดดลงแล้วก็ไปเองครับผมกระโดดไม่ได้อีกอ่ะ ตรงนี้นะครับใครมากับแมงมุมก็เอาแมงมุมกัดเลยก็ได้นะครับเพราะว่าเขาไม่เห็นอยู่แล้วกัดไปกัดไป โชะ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 ตายไปซะ จริงๆพี่อยากลงไปไฟเองมากเลยวะแมงมุมพี่มันกัดเบาขนาดนั้นวะ ลงไฟเองดีฝ่าวะ มานี่ดิ โชะ โอเคอุ้ยอุ้ยลืม งานงอกเลยน้อง ลืมว่ามันสะท้อน damage โอ้ยทำไมไม่คิดวะ บ้าบอคอแตกวะ โอเคครับเป็นไงมุกพี่หาปะ เฮ้ยไม่ใช่มุกหรอก พี่ลืมจริงๆว่าตะขาบมันสะท้อน damage นะครับ แต่ก็ดีแล้วล่ะ เดี๋ยวมาเกิดอยู่ถ้ำเยติดีกว่านะครับ เพราะว่าถ้ำนั้นอ่ะ คือเวลาฟาร์ม artifact อ่ะมันไม่สามารถเอ้าอะไรเนี่ย มันไม่สามารถใช้คลิกผู้ช่วยได้นะครับ เพราะว่าอะไรจุดบริเวณที่ artifact มันเกิดอ่ะ มันอาจจะมีสัตว์เกิดได้ตลอดนะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้คลิกผู้ช่วยใช่ไหม เราก็อาจจะละไปทำอย่างอื่นได้นะครับ ไม่ต้องมานั่งเฝ้าหน้าจอตลอดไง เพราะว่าระยะเวลาที่ artifact มันจะเกิดใหม่นะครับ มันก็ใช้เวลาประมาณนาทีนึงอ่ะ พี่ลองจับเวลาดูนะครับ น่าจะประมาณนั้นนะวิธีการฟาร์ม amber นะครับ ซึ่งพี่ดูแล้วนะครับ มันจะ bug พ่วงมากับการที่มันมี airdrop เข้ามาน่ะ เวลาเราเปิด airdrop นะครับ มันมีโอกาส 25%ที่มันจะได้เป็น amber มาใช่ไหมครั้งละ 3 หรือว่า 4 เม็ดนะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน พอเราเปิดมาปุ๊บนะครับ เราไม่ต้องเอา artifact มาไว้ในตัวนะครับ ให้เราแตะแบบนี้แล้วก็กดคำว่า discard นะครับ เพื่อทิ้ง artifact ปุ๊บ แล้วก็มีโอกาสที่ amber มันจะเข้ามาในตัวเรานะครับ นึกออกปะก็เหมือนกับเวลาเราเปิด airdrop เลยแหละครับผม นั่นแหละ แต่ครั้งนี้พี่ไม่ได้นะครับ ก็ทำแบบนี้นะครับ วนๆไปแล้วเราก็รอให้ artifact มันเกิดใหม่เนาะเราหลบไปก่อนนะครับ รอให้มันเกิดใหม่ทำแบบนี้วนๆไปนะครับ โอเค มันเกิดมาแล้วนะครับ ประมาณ1นาทีจริงๆด้วยนะครับ เอาใหม่ เอาใหม่ดูก่อนนะครับว่าพี่มี amber เท่าไหร่นะครับ มีอยู่ 728 นะครับ ขอให้ได้นะครับ ขอให้ได้ กด discard ปุ๊บ เขาให้ได้ไหมมาดูกัน ไม่ได้ครับแมวแมวแมวโอเค เดี๋ยวพี่ลองทำไปเรื่อยๆนะครับ สัก 40 นาทีแล้วกัน เอาละครับน้อง ขอขำแป๊บนึง โอเค ขออภัย มันขำดี โอ้ คือพี่ฟาร์มมานะครับ พี่ฟาร์มมาประมาณ 45 นาที ให้น้องเดาว่าพี่ได้กี่ amber นะครับ พี่ได้มา 16 amber นะครับผม นั่นแหละ เมื่อเราเปิดปุ๊บนะครับ ถ้ามันได้มันก็จะได้เลยนะครับ พี่เปิดอีกรอบนึง ตอนนี้นะครับ 744 ของเดิมก่อนฟาร์มนะครับ พี่จะมีอยู่ที่ 728 ไง ก็คือรวมแล้วนะครับ พี่ทำมาประมาณ 45 นาทีได้มาทั้งหมด 16 amber นะครับ จะมาสรุปให้ฟังอย่างนี้นะฮะว่าวิธีนี้นะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับวิธีดั้งเดิมก็คือการวางเตียงนะฮะ กับวางอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็คือที่เสาอะแล้วเราเอา artifact ไปแลกนะครับ พี่ว่าวิธีนี้กับวิธีนั้นอะวิธีเดิมดั้งเดิมน่าจะดีกว่านะครับสำหรับคนที่ไม่มี God Mode นะ ฟังให้ดีนะครับ เพราะว่าการที่เอา artifact ไปแลกที่เสาอะมันจะได้ถึง 10 amber นะครับ แล้วเวลา 45 นาทีเนี่ย ถ้าเปรียบเทียบกันอะคืออย่างน้อยอะพี่ว่าต้องได้สัก 2 รอบนะครับ กับการที่ได้ artifact ครั้งละ 10 amber อะ 2ครั้งก็ 20 amber เนาะ แต่อันเนี้ยพี่มายืนอยู่ 45 นาทีเนี่ย พี่ได้มา 16 amber เองนะ ถือว่าน้อยนะครับ แล้วก็วิธีนั้นอะเราก็สามารถแบบว่าอาจจะได้อย่างอื่นด้วยนะครับ เอาเปิดอีกทีดิ ก็ยังไม่ได้นะครับอ่ะทิ้งไปก่อน เราก็อาจที่จะได้ของอย่างอื่นด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผง potent dust ใช่ไหมผง amber หรือว่าจะอาจจะเป็นธนูเป็นโล่อะไรพวกนี้เราสามารถเอาไปย่อยนะครับ เพื่อที่จะเอาเหล็กหรือเอาโพลิเมอร์ไปใช้เป็นอย่างอื่นได้ต่อใช่ปะล่ะเพราะฉะนั้นนะครับวิธีนี้ไม่ work นะครับสำหรับคนที่ไม่มี God Mode นะ แต่มัน work มากสำหรับคนที่มี God Mode นะครับยังไงคือ God Mode นะครับมันสามารถเร่งเวลาได้ใช่ไหมล่ะเราก็เร่งเวลาไปที่ 200 หรือ 400 เลยก็ได้นะครับผมแล้วก็มันจะเร่งเวลาของการเกิดแท่น artifact เนี้ยใช่ไหมจากสมมติว่า 16 amber นะครับที่ใช้เวลา 45 นาที ถ้าเกิดลดเวลาลง 4 เท่านะครับผมมันก็จะเหลือแค่ 10 นาทีใช่ไหม10 นาที 16 amber นะครับพี่ว่าถ้าแบบนั้นน่ะถือว่าพอรับได้อยู่ แต่ถ้า 45 นาทีเราได้ 16 amber อย่างที่พี่ได้เนี่ย ถือว่าไม่โอเคนะครับ ถือว่าพี่ไม่โอเค <laughs> ตามนี้วะเนาะก็ตัดสินใจกันเอานะครับผมใครว่างเว้นก็ลองมาทำกันได้นะครับ แล้วมันก็จะดีมากสำหรับคนที่มี God Mode นะครับ โอเคครับผมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับในการฟาร์ม amber นะครับก็ลองตัดสินใจดูว่าอยากจะใช้วิธีไหนนะครับเนาะช่วงนี้ amber หายากนะครับมีน้อยใช้สอยอย่างประหยัดนะครับผมแล้วพบกัน EP ถัดไปสำหรับวันนี้ขอให้เป็นวันดีสวัสดีครับวู้ฮู้